สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนจะพา FC ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆ เนาะค่ะ ทุกสำนักในคลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะ ทั้งมีของหมอดูเลขเด็ดเนาะ สี่เซียน หลายๆ อาจารย์เนาะค่ะ FC ค่ะ อยู่ในนี้หมดที่ทุกคนรอคอยนะคะ เบิ่งคลิปนี้ให้จบนะคะ ผู้ใดที่ทาของอาจารย์ใดสำนักใดก็เบิ่งให้จบคลิปเด้อนะคะ อยู่ในคลิปนี้ครบจบทุกสำนักเลยนะคะ อ่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้มื้อนี้ ขอให้ถูกรางวัลกันที่ 1 ถ้วนหน้านะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมากันนะคะ เลข 6 ตัวออก 501 630 5 ตัวออกที่ 01 630 4 ตัวออกที่ 1630 3 ตัวบน 630 2 ตัวบน 30 2 ตัวล่าง 16 นะคะ เฮามาเบิ่งค่ะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดงวดที่แล้วให้วิ่ง 5 ตัวเดียวบนล่างหลุดนะคะ 50 ไปอยู่ข้างหน้าเลข 6 ตัวตรงๆ เลยนะคะ FC เสียดายเนาะ 50 ไหมนะ ไปออกข้างหน้าเลข 6 ตัวตรงๆ เลยค่ะ ส่วนของสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 3 รอง 6 3 มาล่าง 6 มาบนนะคะ จับคู่ให้บ่เข้า แต่ว่าเลขในชุดวินมา 3 ตัวบนเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ 630 นะคะ อยู่ในชุดวิน ส่วนของเขาฝากมาวิ่งรูด 5 กับ 6 มาที่ 6 ล่าง จับคู่เข้า 61 เลขออก 16 ล่างนะคะ เข้านะคะ ของเขาฝากมา ตาปากน้ำโพวิ่งรูด 0 กับ 3 มาด้วยกันนะคะ แต่ว่าตาจับคู่ให้บ่เข้านะคะ 03 30 มาบนนะคะ มาด้วยกันเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ 5 กับ 9 ก็หลุดค่ะ 0550 ไปอยู่ข้างหน้าเลข 6 ตัวเหมือนกันเลยเนาะ ของแอดมารวยวิ่งรูด 6 กับ 7 มาที่ 6 จับคู่บ่เข้านะคะ แม่ลิ้วพารวย 5 กับ 7 บ่มา แต่ว่าเลขชุดวินมาแค่ตัวเดียวมา 0 นะคะ จับคู่ก็บ่เข้า ลุงโชคดี เลขในตารางก็หลุดนะคะ บ่เข้า วิ่งรูดก็หลุด มาแค่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยมาที่ 6 นั่นเองค่ะเนาะ ของอาจารย์ไสว เลขในชุดวินมี 3 มี 1 แต่บ่มี 0 กับ 6 ก็เลยบ่เข้านะคะ หลุดค่ะ ของพ่อเกลี้ยง วิ่งรูดมาแค่ตัวเดียวมา 3 บน จับคู่บ่เข้านะคะ เซียนโคราชวิ่งรูด 4 กับ 3 มาที่ 3 ก็จับคู่บ่เข้าให้ 31 เลขออก 30 นะคะ บ่เข้าเนาะ วิ่งรูดมาอยู่ ของเซียนเชียงใหม่ 2 กับ 9 หลุดนะคะ บ่มาค่ะ ของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 0 รอง 1 0 มาบน 1 มาล่าง แต่ว่าจับคู่ให้ฉุยไปอันละแต้มเนาะ อันนี้ให้ 04 เลขออก ให้ 04 เลขออก 3003 นุดฉุยไปหนึ่งแต้ม ให้ 15 เลขออก 16 เนาะค่ะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ ของเซียนอุดร ของพี่พหัส 2 กับ 4 หลุดนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็ได้ผลงานของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์กันแล้ว มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 16 มิถุนายน 2568 วันนี้กันนะคะ เจ้าแรกก็คือของพ่อหมอดูเลขเด็ด วันนี้วิ่งรูดบนล่างมา 3 กับ 4 จับคู่ให้ 4 ชุดค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 36 38 46 48 นั่นเองค่ะเนาะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ 50 ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ 50 ตรงๆ เลย ไปอยู่ข้างหน้าเลข 6 ตัว วันนี้เอามาเป็นชุดเต็มเลยเนาะ สี่ชุดค่ะ วิ่งรูดบนล่างให้มา 3 กับ 4 จับคู่ 36 38 46 48 นะคะ ไปต่อค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่น 7 รอง 8 จับคู่ให้ชุด 3 ตัวบน 297 897 เน้นที่ 297 นะคะ ชุด 3 ตัวบน ชุด 2 ตัวบนล่างมี 97 98 72 82 เน้นที่ 97 และ 82 นะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้เนาะ งวดที่แล้วค่ะ ของอาจารย์หลุดเหมือนกันนะคะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดเนาะ 5 เน้น 5 ไปอยู่ข้างหน้าเลข 6 ตัวนะคะ จับคู่ก็ไปอยู่ข้างหน้าเหมือนกันเนาะ สำหรับงวดนี้วิ่งรูดเด่น 7 รอง 8 จับคู่ให้ชุด 3 ตัวบนมี 297 897 เน้นที่ 297 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 97 98 72 82 เน้นที่ 97 กับ 82 นะคะ แคปหน้าจอของพ่อหมอดูเลขเด็ดและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันนะคะ ฮ้อนเอาแท้เอาว่าค่ะ FC ตอนนี้จะบ่ายแล้วเนาะ บ่ายพอดีเนาะค่ะ บ่ายโมงพอดีเลย จะได้ลงคลิปจักโมงบ่นี่ โหลดคลิปโดนโดนค่ะ FC เอาใจช่วยแม่เพ็ญเด้อ สู้ๆ กันนำกันค่ะ เนาะ แคปหน้าจอได้แล้ว ไปต่อที่ของลุงโชคดี วันนี้เลขในตารางของลุงโชคดีมี 0 1 3 6 7 4 9 นะคะ วิ่งรูดมี 0 กับ 3 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 06 07 16 17 64 74 63 73 เน้นวงกลมให้ที่ 06 07 63 กับ 73 ส่วนชุดกัน 13 03 76 หลักร้อยมี 3 6 7 เน้นที่ 6 กับ 7 ชุด 3 ตัวบน 770 773 663 และ 763 แล้วก็ 703 เนาะ ส่วนชุด 4 ตัว 0773 นั่นเองค่ะเนาะ ของลุงโชคดีนะคะ อยู่ไหนละ งวดที่แล้วหลุดนะคะ เลขในตารางก็หลุด วิ่งรูดก็หลุด แต่ว่าหลักร้อยมานะคะ หลักร้อยมา เพิ่นไปป่าแล้วนะคะ เตรียมไปป่าแล้วค่ะ จุดบังกะโพกเนาะ ขอให้ไปดีเด้อยายเด้อเนาะ บ่เจ็บบ่ปวดแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดมีโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็เห็นเพิ่นก็ทรมานเนาะ เพิ่นหมด เพิ่นไปดีก็ขอให้เพิ่นไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะคะ สำหรับงวดนี้เนาะ ก็จะเน้นที่ 06 07 63 73 หลักร้อยเน้นที่ 6 กับ 7 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของลุงโชคดีวันนี้ รอแคปหน้าจอนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว เลขชุดวินงวดนี้มี 789 013 นะคะ จับคู่ชุดเต็มชุดเลยนะคะ เต็มชุดวินเลยก็คือ 78 79 70 71 73 89 80 81 83 90 91 93 01 03 และ 13 ค่ะ มีหลายคู่เนี่ย FC ทางช่องก็เอาไปเทียบเทียนใส่หลายๆ อาจารย์เอาเด้อจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะ เต็มชุดวินเลยนะคะ ทั้งหมด 15 คู่นะคะ งวดที่แล้ววิ่ง เลขในชุดวินมาแค่ 3 กับ 1 เนาะ บ่มีตัวประกบใส่ บ่มี 0 บ่มี 6 เนาะ ก็เลยบ่เข้า งวดนี้มีชุดวินมี 789 013 นะคะ ก็จะจับคู่ตามนั้นเลยนะคะ FC แคปหน้าจอค่ะ ไอ้พหัส เพิ่นไปแล้วเด้ ไปส่งเพิ่นแน่ บ่ได้ยินบ่ อัดคลิปอยู่เนาะ อันนั้นก็ได้ สองเมียพากันเฮ็ดงาน มื้อนี้อันแม่เพ็ญลงหน่อยคลิป เพราะว่าแม่เพ็ญไปธุระเนาะ มากะมาสาย ก็เลยทำคลิปลงสายแน่นะคะ ได้แล้วไปต่อนะคะ ของแม่ลิ้วพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างมา 5 กับ 9 เลขในชุดวินมี 2 4 5 6 7 9 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัว 24 25 58 68 59 ชุดรอง 49 90 60 79 แล้วก็ 67 นะคะ ของแม่ลิ้วพารวยวันนี้เนาะ ส่วนงวดวันที่ 13 ที่ผ่านมาของแม่ลิ้วก็หลุดนะคะ ชุดวินก็หลุด วิ่งรูดก็หลุด วันนี้ให้วิ่งรูด 5 กับ 9 บนล่าง เลขในชุดวินมี 2 4 5 6 7 9 ชุดเน้น 2 ตัว 24 25 58 68 59 ชุดรอง 49 90 60 และ 79 67 นะคะ เฮามาต่อที่ของพ่อเกลียง ส่วนของพ่อเกลียงแนวทางฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 2 3 1 2 4 นะคะ 124 เนาะ บ่แม่น 123 ก็ชุดเน้น 2 ตัวก็จะมี 41 42 41 42 18 28 19 29 ส่วนชุดกันก็จะเป็น 15 22 กับ 26 นะคะ งวดที่แล้วของพ่อวิ่งรูดเด่น 3 ตัวมาแค่ 1 ตัวนะคะ ก็จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ สำหรับงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 2 4 ชุดเน้น 2 ตัว 41 42 18 28 19 29 15 22 และ 26 นะคะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ของแม่ลิ้วและพ่อเกลียงนะคะ เฮาไปต่อเนาะ ตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดให้มา 4 กับ 7 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 209 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 29 20 09 41 71 44 74 นะคะ ของตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ ส่วนงวดที่แล้วของตาวิ่งรูดมาด้วยกันนะคะ 30 บนเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้วิ่งรูด 4 กับ 7 บนล่าง จับคู่ที่ชุด 3 ตัวบนเม็ดเดียว 209 ชุด 2 ตัวบนล่างก็จะมี 29 20 09 41 71 44 แล้วก็ 74 นะคะ เฮามาต่อที่ของเขาฝากมา สำหรับแนวทางของเขาฝากมาวันนี้ วิ่งรูดบนล่างมา 2 กับ 5 ชุด 3 ตัวบน 5 2 6 แล้วก็ 2 5 9 ชุด 2 ตัวบนล่าง 2 6 5 6 2 9 5 9 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้ว ของเขาฝากมาวิ่งรูดเข้า 6 ล่างนะคะ จับคู่ให้มา 61 เลขออก 16 ล่างค่ะ เข้านะคะ ของเขาฝากมางวดที่แล้วเนาะ งวดนี้ให้วิ่งรูด 2 กับ 5 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 5 2 6 2 5 9 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 26 56 29 กับ 59 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอจ้า เป็นอึมๆ ครึมๆ ขนาดเปิดแสงจ้ำ เอฟซีทางช่องว่าชัดบ่ ตัวเลขเนาะ ถ้าว่าบ่ชัดกะแจ้งมาได้ อยู่มุมใดมันกะครึ้ม ถ้าว่ามันปรับแสงเอง ทีแรกกะใสๆ สว่างๆ บัดทำคลิปไปๆ มาๆ แล้วมันจะครึ้มเข้าครึ้มเข้า จักเป็นจั่งใด เป็นนำตาเจ้าของก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ ไปต่อเด้อจ้า มาเอาของแอดมารวย สำหรับแอดมารวยงวดนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 6 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 50 60 57 67 58 68 59 69 52 62 เน้นที่ 58 59 แล้วก็ 69 นะคะ ของแอดมารวยค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนะคะ วิ่งรูด 6 กับ 7 มาที่ 6 ล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้ให้ 5 กับ 6 จับคู่ชุด 2 ตัว 50 60 57 67 58 68 59 69 และ 52 62 นั่นเองค่ะเนาะ อ่ะ ไปต่อของสุดใจพารวย ส่วนของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างมา 1 กับ 4 ชุดวินมี 0 1 2 3 4 5 ชุด 2 ตัวบนล่างมี 03 13 23 04 14 24 05 15 25 เน้นที่ 13 14 และ 15 ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 415 และก็ 215 เน้นวงกลมที่ 215 นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ ส่วนงวดที่แล้ว วิ่งรูดมาทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่บ่เข้า เลขชุดวินมา เลขในชุดวินมาสามตัวบนนะคะ FC เนาะ สามตัวบน สองตัวบนค่ะ งวดนี้วิ่งรูด 4 กับ 5 บ่แม่น วิ่งรูด 1 กับ 4 เน้นวงกลมที่ 1 เด้อจ้า วิ่งรูดเน้นที่ 1 ค่ะ แม่เพ็ญลืมวงกลมให้เนาะ เลขในชุดวินมี 0 1 2 3 4 5 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 03 13 23 แล้วก็ 04 14 24 05 15 25 เน้นที่ 13 14 15 ชุด 3 ตัวบน 415 และ 215 เน้นที่ 215 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอจ้ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ให้แตกให้กระจาย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาแล้วลาวคักๆ ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 2 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 792 ชุด 2 ตัวบนล่าง 79 92 72 เน้นที่ 92 นะคะ งวดที่แล้ว 2 กับ 9 บ่มานะคะ หลุดทั้งวิ่งและรูดจับคู่นะคะ งวดนี้ฟันธงมาเม็ดเดียว 2 เม็ดเดียวบนล่างค่ะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่ชุด 3 ตัวบน 792 ชุด 2 ตัวบนล่าง 79 92 และ 72 นั่นเอง มาต่อที่ของเซียนโคราชเนาะ สำหรับเซียนโคราชวันนี้ค่ะ หกคู่เหมือนเดิมนะคะ จับคู่ชุด 2 ตัว บ่แม่น วิ่งรูดเด่น 6 รอง 0 จับคู่ชุด 2 ตัวเน้นที่ 61 69 63 ชุดรอง 01 09 และ 03 นะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี่ นี่ละ FC แม่เพ็ญนี่เนาะ วันที่ 13 ที่ผ่านมาวิ่งรูดเข้าตัวรอง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่น 6 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 61 69 63 ชุดรอง 01 09 แล้วก็ 03 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฮ้อนแท้ ฮ้อนว่า โอ้ย เอ้า ฝนสิตกบ่นี่ ครึมๆ มาแล้ว เพิ่นไปนั่นเนาะ ไปป่าเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ของเซียนอุดร วันนี้วิ่งรูดเด่น 5 รอง 2 เด้อจ้ะ จับคู่ชุด 2 ตัวมีสี่คู่นะคะ มี 50 51 20 21 เน้นที่ 50 นะคะ ชุด 3 ตัวบนให้ 050 เม็ดเดียวนะคะ ของเซียนอุดรค่ะ งวดที่แล้ววิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะ 0 มาบน 1 มาล่าง แต่ว่าเสียดายจับคู่บ่เข้า ฉุยไปอันละแต้มเนาะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 2 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมีสี่คู่ก็คือ 50 51 20 21 เน้นที่ 50 ชุด 3 ตัวบน 050 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของพี่พหัสนะคะ สุดท้ายท้ายสุดปิดคลิปด้วยของพหัส channel วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 รอง 9 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมีสี่คู่ก็คือ 15 17 95 97 เน้นที่ 15 กับ 17 ส่วนชุด 3 ตัวบน 715 เม็ดเดียวนะคะ 715 เม็ดเดียวค่ะ ส่วนงวดวันที่ 13 ที่ผ่านมาของพี่พหัสวิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดเนาะค่ะ งวดนี้แก้มือให้ได้เนาะค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 15 17 95 97 ชุด 3 ตัวบน 715 เม็ดเดียว อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ วันนี้สรุปฮานอยสรุปลาวให้ไปสองคลิปนะคะ แต่ละคลิปต้องดูให้จบและก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีโชคมีลาภนะคะ แบ่งปันน้ำใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เนาะ อ่ะ ขอให้โชคโชคหมานๆ ได้รับแต่สิ่งดีๆ นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ วันนี้เราจะรวยไปด้วยกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า งึดหลายเนาะ หวังแต่สิได้นำโชคนำลาภ เฮ็ดงานเอาเงินสิบ่ดีบ่เนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เว้าเล่นเว้าหัวกันไปเด้อจ้า ความมักของคนเฮาบ่คือกันเนาะ